เป็นเรื่องที่แย่มากทุกคน เราตกรถนะคะ ตกรถไฟก็เลย มาขึ้นรถที่เอกมัยนะคะ
ว่ามันแก่เนาะ
เขาเขาอ้วน
เออมันอ้วนอ่ะคอสั้นคอไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอ้วน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เป็นทริปไปเที่ยวคนเดียว ไม่คนเดียวสิ กับหมาหนึ่งตัว ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เป็นทริปแรกที่ไปคนเดียว ทริปนี้เราจะนั่งรถไฟนะคะ ก็เราจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปไว้ที่สถานีรถไฟเนาะ แล้วก็นั่งรถไฟไปพัทยา อ่ะ นี่ อันนี้คือชุดของเรา นี่กระเป๋า อันนี้คือไปอยู่แค่คืนเดียวนะคะ กระเป๋าเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวดูทริปสิ้นปีนะคะ ไปสามวัน ไปสามวันสองคืนจะเยอะขนาดไหน ไปกันเลย อ่ะ กระวุขึ้นมา กระวุขึ้นมา อ่ะไปอ่ะน้องนี่นะน้องนี่ค่ะ อยู่ที่หัวหมากแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปหาอะไรกินก่อนนะคะ เนี่ยโจ๊กวันนี้ เฮ้ยน้องหรือเปล่าอุ้ยหนูกลัวเหรอพี่ <laughs> ไม่นิ่งเลยเหรอลูก เป็นเรื่องที่แย่มากทุกคน เราตกรถนะคะ ตกรถไฟก็เลย มาขึ้นรถที่เอกมัยนะคะ นั่งรถตู้ไปนะคะ ปิดไม่มิดชิด เฮ้ยทุกคน คิดว่าจะแบบ จะได้แบบนั่งชิวๆรถไฟชิวๆละ อ๋อเซ็งมากโอเค วันนี้ก็ยังได้ไปเนาะ ขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่พัทยาเลยนะคะ
Three hours later.
สุดท้ายก็ถึงพัทยาแล้ว เราอยู่ห้องเราแล้วนะคะ ดู เห็นทะเลด้วย เราจองผ่าน Agoda นะคะ นี่ห้องจะเป็นแบบนี้เลย มีตู้ยงตู้เย็นนะคะ อันนี้ตู้เย็นเสียบหรือยังเอ่ย โอเค ห้องดีนะคะ ทุกคน ในห้องน้ำเขาให้เอาหมาเข้าได้นะ ถ้าหมาคุณตัวเล็กอะ ตัวเล็กแล้วก็ไม่เห่าอะ มีโต๊ะ เตียงสอง ตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกไปเที่ยวกัน นี่คือชุดวันนี้ ชุดชิวๆ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันนะตาโวเห็นไหม มีทะเลอยู่ เห็นไหม เดี๋ยวไปเจอกันที่เที่ยวนะคะ
How are you?
Hello, I'm good. And how are you?
Where you from?
Thailand.
Okay, she's
Let's go. ไปเที่ยวกัน นี่เราอยู่ใกล้ชายทะเลเลย
ฮัลโหล
Hello.
ตัวอะไรวะ
หมาค่ะ
กี่เดือนจ๊ะ
เก้าปีแล้วค่ะ
เก้าปีแล้วเหรอแก่แล้วดิ
ใช่ แก่แล้ว แต่ดื้อมากเลย นี่นี่นี่ไปนี่โอ้ sorry ไปนี่ไปนี่เด็กข้าม
ชีวาว่า
ใช่
ดูไม่ดูไม่ออกเลยว่ามันแก่เนาะ
เขาเขาอ้วน
เออมันอ้วนอ่ะคอสั้นคอไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอ้วน อ๋อ it's okay. เดินมาเรื่อยๆนะคะ มาเจอร้าน นี่ ร้านนี้ ก่อน The Sky Gallery สั่งอาหารตรงนี้ใช่ไหมคะ สั่งอาหารตรงนี้ใช่ไหมคะ สั่งด้านในได้ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม อุ๊ยได้เหรอ เอา ช่วงยามเย็นนะคะ หกโมงกว่า พากาโวมาเดินเล่น เยอะมาก รอแวด เจ้าคนเยอะมากทุกคน โอ๊ย เยอะมาก เดี๋ยวเราจะปูผ้านั่ง ชายหาด แล้วค่อยไป walking street กัน สวัสดีครับ นี่พากาโวมานั่งริมชายหาด อุ้ยเย็นสบายจังเลยใช่ไหมคะลูก อืมกาโวชอบ ชอบกาโวชอบใช่ไหมครับ ใช่ไหมคะ อืม นั่งริมชายหาดสบายเลย อ่ะไปเล่นไป ไปวิ่งไป อย่าไปไกลนะ ไม่ได้เอากล้องมานะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายจะไม่ชัดนะ
The next day.
เลิศ สำหรับคลิปนี้ GF IS MON ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยนะ